สวัสดีครับผมนายชาครินทร์เจ้ยแก้วและนายธานคุณเจียมใจนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนการแปลภาพถ่ายดาวเทียมด้วย Arcgis นะครับ <coughs> จากแบบฝึกหัดที่บทที่ 8 นะครับ อย่างแรกนะให้เรา add เจ้าตัว band นะครับ add เข้ามานะครับ ทั้งหมด 7 band ครับ แล้วเราทำการกดที่ Windows นะครับ แล้วก็ Image Analysis นะครับ จากนั้นนะให้คุมทั้งหมดนะครับ แล้วมาที่คำสั่งตัวนี้ครับ จากนั้นนะครับ ให้ลบ move ทั้งหมด แล้วบันทึกเจ้าตัวไฟล์ที่เราได้มานะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้ทำการคลิกขวา Property แล้วก็มาเลือกแบนนะครับ เราจะใช้เป็นแบน 4 3 2 นะครับ นี่ครับ จากนั้นนะครับให้เรากด add เจ้าตัว area เข้ามานะครับ แล้วเราทำการ search extract by mask นะครับ ตัวนี้นะครับ คลิกเข้ามาแล้วก็ input นะให้เราใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวล่างเป็น area นะครับ เซฟแล้วก็เซฟไว้ที่เราจะต้องการเซฟนะครับ จากนั้นกดโอเคถ้าแบบนี้นะครับ <coughs> ให้เป็นชื่อ แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นรอสักครู่ครับมันกำลังประมวลผลนะครับเราจะได้มานะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการ กดที่ Control Customize แล้วก็ Toolbar นะครับ แล้วมาที่Image ตัวนี้นะครับ Classification นะครับ แล้วให้เราทำการให้เรากดมาที่ ตัวนี้นะครับ แล้วก็กด ISO นะครับ แล้วให้เราเลือก ตัวที่เรา ทำการ Extract by Mark มานะครับ แล้วก็กด เป็น 6 นะครับ กดโอเคครับ จากนั้นก็ต้องรอสักครู่นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะให้เรามาตัวนี้นะครับ ตัว Training Simple Manager นะครับ มันจะเป็นเครื่องมือสำหรับการวาดขอบเขตพื้นที่นะครับ และให้เราเลือกตรง นี้เป็น ดาว Polygon นะครับ นี่ครับ จากนั้นนะให้เราทำการวาดลงไปนะครับ ผมจะจุดนี้ เนี่ยจะเป็นนี้ สามารถเปลี่ยน ชื่อได้ตาม ความเป็นจริงนะครับ ในพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับ แล้วก็วาด ไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้ตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่อตาม ความจริงนะครับ แต่นี้คือการสาธิต อันนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำ อาจจะเป็นสิ่งก่อสร้าง พื้นที่นา ประมาณนี้ จากนั้นทำการกดตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่เราจะจัดเก็บนะครับ ผมจะจัดเก็บไว้ในนี้ จากนั้นให้เรากดมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วให้เรากดมาที่ตัวแรกที่เราทำนะครับ แล้วก็เซฟไฟล์ไว้ที่ตัวนี้ กดโอเคนะ จากนั้นมันจะได้เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราถ้าเราสามารถแปลงเป็นข้อมูล shapefile ได้นะครับ โดยการเข้าไปที่ Toolbox แล้วก็มาที่ from raster แล้วก็ raster to polygon นะครับ จากนั้นใส่ตัวนี้ไป ก็โอเค จะได้เป็นประมาณนี้ครับ ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ